หมายอย่างเดียวว่าต้องไม่มีระบอบทักษิณในประเทศไทยอีกต่อไป ข้อที่ 6 นายกยิ่งลักษณ์ ได้บอกว่า สภาประชาชนที่พวกเรากำลังพูดถึงนั้น ไม่มี ตามรัฐธรรมนูญ ผมก็ต้องตอบว่า ใช่ ยังไม่มี แต่จะมีเร็วๆนี้ ที่จะมีเร็วๆนี้ ก็เพราะเหตุผลว่า รัฐบาลนี้ ที่อ้างกฎหมายรัฐธรรมนูญ ที่พูดจาเมื่อบ่าย 2:30 น.ว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งถูกต้องตามกระบวนการประชาธิปไตย ข้อเท็จจริงก็คือว่าการเลือกตั้งที่อ้างความเป็นประชาธิปไตยนั้น แท้ที่จริงแล้วพวกคุณโกงการเลือกตั้งและซื้อเสียงประชาชนจึงได้มานั่งในสภา พวกคุณ อาจจะมีอำนาจตามตัวบทกฎหมาย แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงหมดแล้ว สิ้นสภาพแล้ว ไม่มีอำนาจตามความเป็นจริงในหัวใจของประชาชนอีกต่อไปแล้ว เพราะอะไร เพราะรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ ไม่มีความชอบธรรมทางกฎหมายอีกต่อไป เพราะ ศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีคำวินิจฉัย พิพากษามาแล้ว ว่าการกระทำของคุณยิ่งลักษณ์และพวกรวม 312 คนในการแก้ไขกฎหมายร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้ คุณได้มีพฤติกรรมปลอมแปลงเอกสารคุณมีพฤติกรรมทำผิดประเพณีปฏิบัติธรรมเนียมทางการเมืองปิดปาก ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย ไม่ให้เขาพูดไม่ให้เขาอภิปรายไม่ให้เขาแปรยติไม่ให้เขาอภิปรายตามคำสงวนแปรยติ และคุณยังได้ฉ้อโกงคะแนนในการลงมติด้วยวิธีเสียบบัตรแทนกันคาหนังคาเขามีพยานชัดเจน อีกทั้ง สาระสำคัญในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพวกคุณ มันมีเจตนาที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองของบ้านเมือง มีเจตนาที่จะรวบอำนาจการปกครองไว้ในมือของรัฐบาลนี้แต่เพียงฝ่ายเดียวซึ่งผิดรัฐธรรมนูญเขาจึงพิพากษาไว้ พวกคุณ คือพรรครัฐบาล คือพรรคเพื่อไทย โดยหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรค ออกมาประกาศต่อสาธารณชนปฏิเสธไม่ยอมรับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรนายสมศักดิ์เกียรติสุรานนท์ก็ออกมาประกาศ ไม่ยอมรับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญพร้อมกับรองประธานอีก2 คน ทั้งที่เป็นรัฐบาลทั้งที่อยู่ในสภา พวกคุณทั้งหมดทั้งหลายนั้นได้ปฏิเสธต่อต้านกฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างเปิดเผยชัดเจนที่สุด รัฐบาลนี้ จึงเป็นรัฐบาล ที่ไม่เคารพกฎหมายรัฐธรรมนูญปฏิเสธกฎหมายรัฐธรรมนูญ พวกคุณจึงหมดความชอบธรรมทางกฎหมายเป็นเพียงรัฐบาลนอกรัฐธรรมนูญแล้ว ในประการที่สอง นอกจากคุณไม่มีความชอบธรรมทางกฎหมาย คุณยังไม่มีความชอบธรรมทางการเมืองอีกด้วย เพราะเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนมีคนไทยมากกว่าล้านคนลุกขึ้นแสดงออกชัดเจนว่าไม่ยอมรับรัฐบาลนี้คุณไม่มีความชอบธรรมทางการเมืองต่อไป เมื่อคุณไม่ชอบธรรมทางกฎหมาย คุณไม่มีความชอบธรรมทางการเมือง ไม่ใช่เพียงเพราะคนล้านคนลุกขึ้นปฏิเสธคุณ แต่คนล้านคนนั้นลุกขึ้นปฏิเสธแทนคนอีกสิบสิบล้านคนที่อยู่ที่บ้าน คนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ไม่เอาคุณแล้ววันนี้เขาจึงลุกขึ้นยึดศาลากลางยึดกระทรวงและปฏิเสธรัฐบาลทุกอย่าง ฉะนั้น วันนี้ รัฐบาลนี้ ต้องพ้นไปจากการใช้อำนาจ เพราะแม้ว่าจะแอบอ้างว่ามีอำนาจตามกฎหมาย แต่ในความเป็นจริง อำนาจตามความเป็นจริงคุณไม่มีอีกแล้วเพราะสั่งใครไม่ได้แล้วเขาไม่ฟังคำสั่งคุณ เมื่อบ้านเมือง ตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็ต้องไปดูบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจน ว่าการที่รัฐบาลปฏิเสธรัฐธรรมนูญ ปฏิเสธคำพิพากษาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญระบุว่าต้องผูกพันทุกองค์กรนั้น เมื่อปฏิเสธ ก็ เป็นเรื่องที่ประชาชน จะมีสิทธิ์ลุกขึ้นต่อต้านรัฐบาลตามมาตรา 69 ในรัฐธรรมนูญปัจจุบัน และประชาชนจะต้องทำหน้าที่ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 70 คือประชาชน ต้องลุกขึ้นทำหน้าที่รักษาชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อรัฐบาลทำผิดเสียแล้วจึงเป็นอำนาจหน้าที่ของประชาชนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 70 รัฐธรรมนูญได้ให้อำนาจไว้ในมาตรา 3ว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย วันนี้ขณะนี้ประเทศไทยจึงต้องกลับไปใช้อำนาจของประชาชนในการแก้ไขเหตุการณ์บ้านเมืองเพื่อเอาอำนาจของประชาชนมาจัดการบ้านเมืองให้เกิดความเรียบร้อยให้เกิดความเจริญก้าวหน้านั่นแหละสภาประชาชนจึงจะเกิดขึ้นไอ้ยิ่งลักษณ์ เพื่อตอบ ข้อนี้ ก็เลยถือโอกาสกราบเรียนไปถึงพี่น้องทุกหนทุกแห่ง ทั่วประเทศไทย พรุ่งนี้ ขึ้นป้ายให้เหมือนกัน3ป้าย ป้ายที่หนึ่งเขียนง่ายๆเราคือปวงชน ป้ายที่สองเราคือประชาชน แล้วก็เขียนป้ายที่สาม อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยนี่เขียนป้ายให้เหมือนกันทุกบ้าน เพื่อประกาศกันให้ชัดเจนว่าประชาชนคนไทยถึงเวลาที่ต้องออกมาใช้อำนาจอธิปไตยตามที่รัฐธรรมนูญมีบทบัญญัติไว้ในมาตรา 3เป็นเวลาที่ต้องทำแล้วเลือกไม่ได้แล้วเอาอำนาจอธิปไตยของประชาชนคืนมา มีข้อ 7คุณยิ่งลักษณ์ออกมาแถลงว่า ทางออกของประเทศไทยในขณะนี้ หนึ่ง คือให้ผู้ชุมนุม ยุติการชุมนุม ตอบเสียเลยว่าไม่หยุดโว้ยแล้วจะเดินหน้าต่อไปแรงขึ้นยกระดับขึ้น ในประการที่สองบอกว่าทางออกของประเทศก็คือ รัฐบาลจะเปิดเวทีเจรจากับตัวแทนของผู้ชุมนุม ตอบเลย ว่าจะไม่มีตัวแทนของผู้ชุมนุมเครือข่ายไหนกลุ่มไหนไปเจรจากับพวกมึงอีกต่อไปทั้งสิ้น ไม่มีการเจรจาไม่มีการต่อรองมีเรื่องเดียวระบอบทักษิณต้องหมดสิ้นแผ่นดินไทย ข้อสุดท้าย นายกยิ่งลักษณ์ ออกมาบอกว่า ช่วงเวลานี้ เป็นเวลาของการเทิดพระเกียรติ คนไทยต้องรู้รัก ต้องสามัคคี มาร่วมกันทำกิจกรรม เทิดพระเกียรติถวายพระองค์ท่าน ก็ต้องบอกคุณยิ่งลักษณ์ว่า ไม่ต้องมาสอนพวกกูเพราะพวกกูจงรักภักดีมากกว่าพวกมึง แล้วจะประกาศให้รู้ ว่างานเฉลิมพระชนมพรรษาคราวนี้ มวลมหาประชาชน จะจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษาให้ยิ่งใหญ่กว่าที่รัฐบาลนี้คิดจะทำ
ขอแจมหน่อยว่า ลูกหลานของพ่อหลวงทุกคน จะเอาชัยชนะน้อมขึ้นทูลเกล้าถวายเป็นของฝันพระองค์ให้ได้ใน2 วันนี้ ขอแจมหน่อยว่า ลูกหลานของพ่อหลวงทุกคน จะเอาชัยชนะน้อมขึ้นทูลเกล้าถวายเป็นของฝันพระองค์ให้ได้ใน2 วันนี้ นี่แหละยิ่งใหญ่ที่สุด
พี่น้องทั้งหลาย ผมขออนุญาต กราบเรียนว่า มวลมหาประชาชนชาวไทย ใจกว้าง ไม่ใช่คนที่อาฆาตมาตร้ายกับใคร เมื่อเราทำการครั้งนี้ได้สำเร็จ เราตั้งสภาประชาชนได้ เราตั้งรัฐบาลของประชาชนได้ เราก็จะทำการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย แก้ไขจุดอ่อนต่างๆ